อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพามาเลย เดี๋ยวจะช่วยเหลือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่หน้าศาลนะคะ ที่สี่แยกร้อยศพนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อเลยนะคะว่าความเฮี้ยนนะคะ แรงที่สุดเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ร่างนิดนะคะ ก็จะมาทำพิธีนะคะ ขอตัวเลขเนาะที่ศาล นะคะ ศาลสี่แยก ร้อยศพนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามา รอดูนะคะว่าแม่ร่างจะเข้าทรงยังไงบ้างนะคะ และก็จะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวรอรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จุดอันนี้ติดไหม มาแล้วนะทุกคน มันจะเข้าไวมากเลย มีอาการร้องไห้นะคะ
เนาะเนี่ย เข้ามา ใครเข้ามาเนาะบอกหน่อยนี่
อยากกลับบ้าน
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 หนูอยากกลับบ้าน เอาแล้วหนูอยู่ไหนอยากกลับบ้านแล้วบ้านอยู่ที่ไหนล่ะ
ไม่ไม่ถูกหนูอยากกลับบ้าน
โอ้ไปไม่ถูกหนูอยากกลับบ้าน
อืม อยากกลับบ้านแต่ไปไม่ถูก
หนูหาบ้านไม่เจอแล้วลุงอยู่ไหนครับ
บ้านหนูอยู่ทางนู้น หนูอยากไปหาแม่หนู
โอ้ยอยากไปหาแม่
หนูคิดถึงแม่หนูไม่อยากอยู่ตรงนี้ ใครชื่อคณิษฐาไหมคะ
ชื่ออะไรเอ่ยครับ
ชื่อชื่อคณิษฐาไหมคะ
น้องเหมยหรือเปล่า
อยู่เทพรักษานะ วันนี้พ่อแม่มาทำบุญให้นะคะ
อ๋อ
หนูอยากกลับบ้านหนูไม่อยากอยู่ตรงนี้
อ๋อหนูอยากกลับบ้าน เห็นว่าคุณแม่เขามาทำบุญให้
หนูคิดถึงแม่ หนู หนูไม่อยากตายหนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้านหนู หนูอยากกลับบ้านหนู หนูไม่อยากอยู่ตรงนี้
ว่าคุณแม่จะเขามาทำบุญแล้ว คุณแม่มาทำบุญแล้ว
วันนี้แม่ของน้องนะคะได้มาทำบุญให้นะคะ
หนู ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้ หาทางกลับบ้านไม่เจอใช่ไหม
หนู หนูกลับบ้านไม่ได้หนูไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
หนูอยากกลับบ้านแล้ว
อย่างนี้ต้องนิมนต์พระนิมนต์อะไรให้ ด้วยไหมเงิน
หนู ให้แม่หนูพาหนูกลับบ้านให้แม่หนูพาหนูกลับบ้านหนูไป
หาทางไปบ้านไม่เจอ ให้พาหนูกลับบ้าน แม่แม่น่าจะกลับไปแล้วเนาะ ต้องให้ ต้องให้
ให้แม่หนูพาหนูกลับบ้านหนูไม่ไม่ถูก
นี่ต้องให้พวกนั้นแหละพามาพาลูกไปกลับบ้านหนูอยากกลับบ้านหาบ้านไม่เจอ
แม่ชื่ออะไรฮะ
แล้วแล้วรู้จักแม่ชื่ออะไรล่ะรู้จักแม่เขาไหม
หนูชื่อคณิษฐาทองเงินไหม
ชื่ออะไรนะ
แล้วแล้วหนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูอยู่ตรงนี้เองหนูไม่รู้ หนูมาอยู่ตรงนี้
จำชื่อไม่ได้ เอาอย่างนั้นก็เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวจะบอกญาติ ของน้องอ่ะคนที่เสียชีวิต จะมาให้เอาพระมาสวดหรืออะไรก็ได้ หรือก็ทำบุญไปให้
แม่ชื่อ แม่ชื่ออะไรครับ
มัน นะลูกเขียนได้ไหมหรือยกมือก็ได้ ถ้าลูก ให้รางวัลเดี๋ยวจะ เอาพระมาสวดหรือเอา อยาก
ยายพ่อแม่
เอ่อ มาประกันให้ทีหนึ่งว่าเออจะพาลูกกลับบ้านอะไรยังไง ลูกเขียนได้ไหม
เจ็บมากค่ะ
เก้าสามสี่
เลขอะไรเนาะ
เก้าสามสี่ มีสองตัวไหมเนาะ
มีสองตัวไหม หนูไม่มี
มีแค่สามตัว
มีแค่สามตัว เดี๋ยวยังไงยังไงก็ ถ้าบอก เลข เอฟ ซี ถูกก็เดี๋ยว เอฟ ซี จะขอ นิมนต์พระมาสวด เพื่อเอา ดวงวิญญาณของน้องไป โอเคไหม แล้วที่ทำมานี่ถูกไหมยกศาลเจ้ายกอะไรให้นี่
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้ เป็นที่เด็กเข้าจะไม่รู้อะไรทุกอย่าง อยากจะกลับบ้านอย่างเดียว
น้องเหมยไหม
ใช่น้องเหมยไหมครับ
ใช่น้องเหมยไหม
ใช่ไหมน้องเหมยหรือเปล่า
ชื่อชื่อน้องเมยไหม
หนูจำชื่อตัวเองไม่ได้
ไม่ได้
จำชื่อตัวเองไม่ได้
กลัว
เออไม่ต้องกลัวหรอกตอนนี้ท่านมาอยู่เพื่อรักษา เพื่อคุ้มครองพวกเราแล้ว เพื่อชี้ทางให้พวกเราไปสู่สุคติภพ ที่ที่ดี
ถ้าหาบ้านไม่เจอก็นี่มาอยู่ศาลเจ้าเนี่ย
อยู่กับท่านนี่แหละ เพราะแต่ก่อนอาจจะนั่นแหละตอนนี้มีบ้านหลังงามมีอยู่เป็นบริวารของท่านเลย
มีบ้านอยู่แล้ว
ครับ มีบ้านมีอะไรอยู่แล้วดูแลปกปักคุ้มครองรักษา เจ้าหน้าที่ตำรวจประชาชนที่ขับรถผ่านตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะดูแลและทำบุญให้ นะอยู่กับปู่กับย่าอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เออ
จนกว่าจะถึงเวลาของหนู
ครับ
นี่
โอเคเนาะไม่ต้องกลัวเนาะ
เอาโอเคเนาะ
ไม่ต้องกลัวครับ
อยากจะกลับไปบ้านอย่างเดียว
ตาที่แหละมาอยู่กับ
เออ
ตากับยาย
อยากกลับบ้านอย่างเดียวนะชื่อก็จำไม่ได้นะคะ
ว่ามันเยอะ คนตายมันเยอะ อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวถ้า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 เขาถูก เขามีโชคมีลาภเดี๋ยวเขาจะ หาวิธีช่วยเหลือ
พากลับบ้าน
เออพากลับบ้านนะ เออให้ให้มีโชคมีลาภเดี๋ยวเขาจะพาพากลับบ้านเดี๋ยวหาวิธี เขาจะพาอาจารย์หรือพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาพาหนูกลับบ้าน อืมพาพ่อพาแม่มารับไป ขอให้เขามีโชคมีลาภพอมีได้มีทุนมีเงินนั่นแหละ
แม่หนู
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพามาแล้ว เดี๋ยวจะช่วยเหลือ
แม่มาไหมกับเช้าเห็นไหม
มามาแม่มาทำบุญที่
อืม
มันมีของทำของ
แม่ก็ฝากบอกแม่โอ้เนาะ แม่ก็นอนนี่มีบ้านหลังใหม่แล้วเนี่ยนอนในไงถ้าไม่มี บ้านก็ เขาไม่ให้นอนก็นอนกลางคืนนี่ก็ได้นี่ เป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวก่อนดูเนาะ ดังเนาะ แบบชัวร์
ไม่มีนะ
ก็ <coughs> น้องที่มาก็ ก็จะเป็น ใส่ชุดนักเรียนเนาะ ใส่ชุดนักเรียนผมสั้นๆ
หน้าตาเป็นไงนะ
อ่าเป็น ตัวขาวตัวเล็ก ใส่ชุดนักเรียนก็ผมขนาดเนี้ย
มีโบไหมคะ
มีค่ะ
นักเรียนมีโบใช่ไหม
มีมีค่ะมีโบ
พ่อเขา
ก็ตอนนี้น้องก็เขาเขาจะเขาจะจำอะไรไม่ได้เขาอยากกลับบ้านอย่างเดียว
มองมองจุดแค่พื้นไง
ก็เขาจะ จำชื่อจำทางกลับบ้านจำอะไรไม่ได้
เอาเอาซองเอาสังฆทานมานะคะเป็นคนเทพ
ก็คือ
เดี๋ยวมาอยู่กับปูกับจ้าตัวเนี้ยเนี่ย
รักษา ใช่น่าจะเป็นน้องคนนั้นแหละ
อยู่เป็นบริวาร
อืม
เป็นเด็กนะเป็นเด็ก
เป็นเด็กเป็นเด็กนักเรียนจ้ะเป็นเด็กนักเรียน
ใช่น้องคือพ่อให้ดูเป็นชุดชุดนักเรียนเลยค่ะ
จ้ะเป็นชุดนักเรียน
มีหูกระต่ายด้วยเนี่ยผมขนาดนี้
ผมใช่ใช่ผมขนาดนี้ค่ะ
ใช่พ่อแม่เขามาถวายสังฆทาน
เพราะว่าตัวเขาก็จะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป็นสีน้ำเงิน
โอ้ยคนหัวลุกเดินเออเพราะว่า
กระเป๋าเป็นสีน้ำเงินนะคะ
พ่อกับแม่เขาอยู่เทพรักษาเขามาถวายสังฆทานแล้วเขาก็เลยให้
อ๋อ
นี่แหละ
เพราะ เขาเขาเขาจำอะไรไม่ได้จำทางกลับบ้านไม่ได้จำชื่อจำอะไรตัวเองไม่ได้เลย เพราะตอนนี้เขาก็อยากจะกลับบ้านเพราะว่าเขาเขาหาทางกลับบ้านไม่ได้เขาก็มีแต่ร้องไห้อย่างเดียวอยากกลับบ้านอย่างเดียว
น่าจะเป็นน้องคนที่ขาขาแบบ
ใช่ไหม
เขาชื่อคณิฐาเงินทอง
อืม
ใช่ คือวันนี้เขาถวายสังฆทานชุดที่สามอะค่ะ
ก็ ก็แต่ถ้าแต่ถ้าแม่เขามาก็ให้แม่เขาเรียกชื่อเขาด้วยเด้อเพราะว่าเขาจำชื่อตัวเองไม่ได้จำชื่ออะไรไม่ได้จำทางกลับบ้านก็คือไม่ได้อะไรเลย
ได้เดี๋ยวจะไปบอกค่ะ ที่รักษาน้อง อ้วนไปดูใช่เพราะว่าป๋าเป็นคนไปบอกเขามาไง
เห็นแค่นี้เนาะ ไม่ได้เห็นก็เห็นแค่นี้
อันนี้คือพ่อก็ให้
มันมืดหมด เขาอ่ะมันมืดหมดเขาหาทางกลับบ้านไม่ได้ก็คือมืด ก็ด้วย น้องน้องเขียนให้แต่น้องไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคือน้องไม่ไม่เล่นเลขเนาะไม่ไม่เล่นเลขน้องไม่รู้เลขหรอก
อ๋อ ค่ะวันยังเด็กอยู่
น้องยังเด็ก
โชว์หน่อยโชว์
เขาเคยเล่นกัน
เออเขาก็ให้
ให้ตามภาษา
จะให้ตามภาษาของเขา อันนี้เขาเขาเขาเสียนานหรือยังคะ
ตอนไหนพูดที่น้องเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อไม่น่าเขายังอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่า บางคนเขาก็ไปวัดไปอะไรแล้วเนาะอันนี้นี่หรอ ก็ก็ตามตามนี้เลยค่ะตามนี้เลย
น่ารักเนาะ ตัวหนังสือเด็กวัยรุ่นนะ สาม ตัวหนังสือน่ารัก
เก้าสามสี่
เก้าน่าจะเก้าสามสี่เนาะเป็นเป็นเป็น
ค่ะเป็นหกสามสี่ก็ได้นะคะ
เป็นเด็ก เพราะว่าเด็กเขาไม่ไม่ไม่เล่น <laughs> เด็กไม่รู้หรอกเรื่องเลขอ่ะ
ตัวหนังสือเขาน่ารักค่ะ
เก้าสามเจ็ด
เดี๋ยวต้องติดต่อพ่อแม่เขาละ
ตัวยาว
ขอถ่ายรูป
<laughs>